สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้นะคะ ไหมจะพาทุกคนนะคะ มาบุกรังโกดังเงินล้านนักเรียนโปรใหม่ EP ที่ 2 บอกเลยว่าเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องอยากรู้แน่ๆว่า ผู้หญิงคนหนึ่ง transform ชีวิตตัวเองนะคะจากการเป็นแอร์โฮสเตสแต่ณวันนี้ค่ะมาเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะนะเงินล้านบนโลกออนไลน์ เขาจะเป็นใครกันนะคะ มาติดตามกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณไม้
โปรใหม่สวัสดีค่ะโหยคิดถึงจังเลยไม่ได้เจอตั้งนาน
สวัสดีค่ะ วันนี้เอาของมาฝากด้วยนะคะ
ขอบคุณนะคะโอ้โห
ขอบคุณมาก
โอ้ยมีชื่อโปรใหม่ในนี้ด้วยนะ
เอาไว้ให้ระลึกถึงมีทั้งมะขาม
คุณใหม่จ๊ะ
คุณไหมจ๊ะนะสวัสดีนะคะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ที่วันนี้ให้มาเยี่ยมเยียนกันนะคะ
ยินดีมากๆเลยค่ะวันนี้ที่โปรใหม่มาเยี่ยมเยียนถึงโกดังไม้วันนี้ค่ะ
ค่ะ โกดังบอกเลยว่าเป็นโกดังใหม่เอี่ยมล่าสุด
คือเพิ่งย้ายมาอยู่ได้10 วัน
10 วันสดๆร้อนๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะโปรใหม่คือแขกคนแรกที่มาเยือนที่นี่นะคะ
เย้ เดี๋ยวเราเข้าไปคุยกันนะคะ ว่าเป็นไงมาไงบ้างกับคุณไมค์คนสวยนักเรียนคนเก่งวันนี้ค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
โอเค วันนี้เนี่ยเป็นเกียรติมาก ๆ เลยจากคุณไมค์ที่ว่าพี่ได้มีโอกาสที่เข้ามา visit โกดังที่บอกว่าเพิ่งที่จะแบบขยายกิจการ
ใช่ค่ะโปรใหม่คือจริงๆวันนี้ดีใจมากๆที่โปรใหม่มาเยี่ยมเยียนถึงโกดังไม้นะคะเพราะว่า
ค่ะ
มีหลายๆคนพูดว่าโปรใหม่มาเยือนที่ไหนตรงนั้นรวย
อ้าวรวยรวยรวย
ใช่ปะ <laughs> เออถ้าโปรใหม่มาที่ไหนที่นั้นรวยแน่นอนเพราะฉะนั้นวันนี้เลยแบบโอ้ยดีใจมากที่โปรใหม่มาถึงโกดังไม้นะคะแล้วก็เป็นโกดังที่จริงๆเพิ่งย้ายมาได้10 วันเองค่ะโปรใหม่
อืม
ใช่ค่ะก็คือจริงๆขยายมาประมาณแบบ3ที่และที่แรกเนี่ยมาอยู่เป็นห้องห้องเล็กๆเป็นตึกแถวอะนะคะ
ค่ะ อืม
ก็ไม่พอที่เก็บเพราะว่าแบบยอดขายเราดีขึ้น
โอ้โห
แล้วก็ไปอีกที่หนึ่งไปย้ายไปอีกที่หนึ่งเนี้ยค่ะก็เป็นโกดังประมาณ180ตารางเมตร
ค่ะ
ก็ไม่พอ
ก็ไม่พอ
ใช่ค่ะแล้วก็เลยย้ายมาที่นี่
ที่นี่นี่กี่ตารางเมตรจ๊ะ
530ค่ะเอาให้แบบจุใจไปเลยทีเดียว
ใหญ่มากเก็บสต็อกได้ full เต็มเต็มขายออนไลน์
เต็มเต็มเลยค่ะแบบอยู่กันแบบสบายลูกน้องเราก็ได้อยู่กันแบบไม่ต้องแออัดมากด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
สุดๆไปเลย ทุกคนมาถึงจุดนี้ก็คงเซอร์ไพรส์มากว่า เอ๊ะทำไมสาวสวยคนนี้เปลี่ยนโกดังมา3รอบแล้วในช่วงเวลาแค่ประมาณกี่เดือนเองจ๊ะ
ไม่ถึง1 ปีเลยใช่ค่ะ
ไม่ถึง1ปีที่ผ่านมาเปลี่ยนโกดัง3รอบ
เสียมัดจำไปแล้ว2 ครั้งด้วยกัน
คือเปลี่ยนให้ใหญ่ขึ้น
ใช่ค่ะ
สวนกระแสเศรษฐกิจสวนกระแสโควิดเลยอยากจะรู้อยากจะให้วันนี้คุณไม้เล่าเรื่องราวตัวเองให้แบบเพื่อนๆฟังนิดนึงว่าที่มาที่ไปเราเป็นยังไงทำไมมาจับธุรกิจออนไลน์ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
เธอคือใครนางฟ้า
อุ๊ย คือจริงๆต้องบอกก่อนนะคะว่าก่อนหน้านี้มายทำอาชีพเป็นแอร์โฮสเตสก็จริงๆทำมา
ค่ะ
5 ปีของเป็นของสายการบินของไต้หวันนะคะสายการบินหนึ่ง
อ่าอีวาแอร์
อีวาแอร์ใช่แล้วก็พอในช่วงโควิดอะค่ะเมื่อเมษายนปีที่แล้วเป็นช่วงที่โควิดกำลังระบาดที่บ้านเราใช่ไหมคะ
อ่า ค่ะ หนักเลย
สายการบินมันก็มีการหยุดบินไปเพราะตอนนั้นคือต่างประเทศเราก็บินไม่ได้ก็ต้องบอกกันคือของมายอะบินแค่ต่างประเทศอย่างเดียวเพราะฉะนั้นก็ทำให้แบบทุกอย่างมันหยุด
อืม
ก็คือการทำงานแอร์โฮสเตสของเราก็หยุดไปนะคะแต่ว่าจริงๆยังไม่ได้ออกก็คือเหมือนพักงานไปเพราะว่ามันบินไม่ได้ช่วงโควิดใช่ปะคะมายแบบโดนกักตัวอยู่ประมาณ14วันเพราะว่าเราบินกลับมาจากลอนดอนแล้วมีผู้โดยสารบน
อืม
flight อะติดโควิด
อุ้ย
เราก็เลยต้องกักตัวอยู่ประมาณ14วันไอ้ช่วง14วันนั้นน่ะคือเราก็แบบตั้งใจมากในการที่จะแบบขายของออนไลน์
เมษาอันนี้คือเมษายนปีที่แล้วนะที่เกิดเรื่องอ
ปีที่แล้วใช่ค่ะก็เลืยแบบตั้งใจหาข้อมูลในเรื่องของการขายของออนไลน์ว่าเอ้ยจะขายอะไรดีนะสินค้าตัวไหนเนี่ย
ม
เป็นที่ต้องการของตลาดแล้วแบบหาซื้อยาก
ทำไมเราถึงแบบหยุด14วันแล้วมันทำไมถึงคิดถึงการทำออนไลน์ตอนนั้นจุดเริ่มต้น
คือด้วยนิสัยส่วนตัวนะคะเป็นคนที่แบบอยู่นิ่งๆไม่ได้คือไม่สามารถนอนอยู่เฉยๆแล้วแบบรอให้ครบ14วันอะทำไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยแบบซื้อคอร์สเยอะมากเลยซื้อคอร์สออนไลน์ทุกอย่างซื้อหมดแล้วเราก็นั่งเรียนนั่งเรียนจากเป็นคนที่แบบไม่ได้ตั้งใจเรียน
<laughs> เออ อืม
คือสมัยมหาลัยเป็นคนที่ไม่ตั้งใจเรียนเลยนะว่าไหม5 ปีจบนะ เออไม่ตั้งใจเรียนนะแต่ครั้งนี้คือรู้สึกว่าเฮ้ยมันรู้สึกมี
<laughs>
passion จังอะก็นั่งเรียนนั่งจดแบบคนไม่เคยจดอะคือนั่งจดเป็นกระดาษว่าทำยังไง1
อืม
2 3 4คือนั่งจดแบบนั้นเลย
อ่า
จริงๆเทคนิคอะ
ค่ะ
ทุกคนเรียนรู้ได้เพราะเทคนิคมันกำหนดมาให้อยู่แล้วว่าเอ้ยเพจ1 2 3 4ทำนั่นอาจจะปรับเปลี่ยนนิดหน่อยแต่หลักๆเลยก็คือเรื่องproduct ที่จะเอามาขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ต้องแบบต้องดูนิดนึง
อ่า
ใช่
พูดถึงเรื่อง Product จุดเริ่มต้นของคุณไมค์จับ Product ตัวไหน
จริงๆอ่ะต้องแอบบอกก่อนว่ากว่าจะมาเป็นวอลเปเปอร์อ่ะขายมาแล้วประมาณ4อย่าง
อ่า
เออไม่ใช่ว่าแบบอุ้ยมาจับปุ๊บแล้วเราก็ปังมันเป็นไปไม่ได้อ่ะเออใช่
<laughs> คือมันไม่ได้ถูกเออไม่ได้สอนถูกอ่ะ
คือถ้ามาทำอย่างนั้นคือมาแบบเหมือนซื้อหวยมันก็ไม่ถูกเพราะว่าเราเริ่มมาจากหลายๆอย่างคืออย่างตัวแรกอ่ะไมค์ก็เริ่มหาของที่เป็นเกี่ยวกับ gadget
เริ่มแกดเจิตก่อน
ใช่ ก็มีเป็นพวก จักรเย็บผ้า มีจักรเย็บผ้ามินิเออเห็นเขากำลังฮิตตอนนั้นอะเอามาลองขายก็ขายไม่ได้
<laughs> อ่าโอเค
แล้วก็มีเป็น สตูดิโอมินิ
อ่าส่วนมินิ
เอออะไรที่เราหาของเล็กๆไงสตูดิโอมินิ
อืม
ก็ขายไม่ได้ แล้วก็มีเป็นกางเกงกางเกงแบบ skinny ก็ขายไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรารับมาจากไหนจ๊ะตอนแรกเลย
Shopee เลย
แล้วก็คือซื้อจาก Shopee มาขายต่อ
ใช่ใช่ถูกต้องแล้วก็ อันสุดท้ายเนี่ยคือเราด้วยนิสัยมายนะคะเป็นนักลงทุน
ค่ะ
เราไม่ได้ซื้อมาหนึ่งตัวแล้วเราไม่ได้ซื้อหนึ่งชิ้นแล้วก็แบบลองยิงทำโฆษณาไม่ใช่ซื้อคือซื้อเหมาเป็นคนแบบเนี้ยเออแล้วของก็กองเต็มห้อง
ซื้อเหมา เออ เออ
แล้วตอนนั้นอ่ะ คือเราเหลือเงินจากการเป็นแอร์โฮสเตสอะแค่แสนเดียวคือด้วยความเป็นคนที่ ใช้เงินเก่งมาก บอกอย่างที่บอกค่ะเป็นนักลงทุนใช้เงินเก่งมาก
ลงทุนกับตัวเอง
ลงทุนกับตัวเองเป็นแอร์นะคะมีเงินเก็บแค่แสนเดียว แบบเพื่อนฟังเพื่อนยังอึ้ง
อืม
คือเรามีเงินเก็บแค่แสนเดียวเพื่อนเราก็อายแล้วตอนนั้นอะจำได้ว่ามีเงินในบัญชีเหลืออยู่แค่ประมาณ17,000
<chuckles>
บาท
ตอนนั้นเหลือเงินเท่าไหร่นะคุณไม้
17,000 บาทในบัญชีค่ะอันนี้คือเงินอะรวมกินข้าวรวมค่ารถค่าอะไรเรียบร้อยแล้วนะ
คือมันไม่สามารถจะใช้ชีวิตอยู่ได้คือมันไม่พอ
ได้ใช่
หนึ่งเดือนก็หมดแล้วเอาจริงๆ 10,700 บาท
ใช่โปรใหม่ อย่างที่บอกอะเป็นแอร์มา5 ปีมีเงินเก็บแค่แสนเดียว
โอ้โห
สุดยอดปะใช้เงินสุดยอดปะ
ตอนนั้นเหมือนเราหลังชนฝาไหมเอาจริงเราเหมือนหลังชนฝาไหมว่าแบบฉันต้องทำอะไรกับชีวิตฉันหน่อยแล้ว
คือความโชคดีของมาอย่างหนึ่งอะมายเป็นคนที่แบบคิดบวกไปข้างหน้าแบบบวกอย่างเดียวอะเป็นคนที่แบบมีแรงบวกแบบปึ้ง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 อย่างเงี้ยไม่เคยคิดว่าเฮ้ยตังเหลือ17,000อะจะทำยังไงกับชีวิตไม่เคยเลยแล้วก็ไม่เคยแบบปริปากขอเงินพ่อแม่เลยแม้แต่บาทเดียว
อื ม อ่า เนี่ยสตรอง
แล้ว คือคืนนั้นอะโปรใหม่แม่ก็นั่งคิดว่าเอ๊ะมันจะขายอะไรดีอะก็เลยนั่งดูในเว็บจีน1688
ค่ะ อืม
อะไรอีกนะอีกอันหนึ่งเถาเป่าปะคะเออเถาเป่า1688อะนั่งดูอยู่2
เฉาเป่า
วัน3 คืนดูจนชนิดที่ว่านอนฝันอะว่าจะขายอะไรดีขนาดหลับตาฝันยังคิดเลยว่าเฮ้ยจะขายอะไรดีว่าเหมือนกับนิมิตเอาอะก็เลยว่าหมายเหมือนนิมิตเอาว่าแบบเฮ้ยจะขายอะไรดีเงี้ย
<chuckles> <laughs> ค่ะ
จนรู้สึกว่าเฮ้ยตื่นเช้ามา ก็ยังแบบคิดแต่เรื่องนี้จนกระทั่งเราไปดูแบบให้เห็นวอลเปเปอร์ 3D อะน่าสนใจ
อืม
แต่เชื่อป้าว่ามายแบบคิดว่ามาจะขาย wallpaper 3D คนรอบข้างแบบ คิดอะไรอะทำไมถึงต้องเอา wallpaper 3D มาขาย
อ่างั้นตอนนั้นเราคิดอะไรทำไมถึงเอาวอลเปอร์ 3D มาขาย
คิดแค่ว่า วอลเปเปอร์ 3D อะเอ้ยมันน่าสนใจนะแล้วก็มันเป็นสินค้าที่ หาซื้อตามท้องตลาดไม่ได้เลย
เราไปดูเทรนด์มาจากไหน1688ก่อนใช่ไหมคะ
1688 เถาเป่า Shopee
ค่ะเผาเป่า แล้วดูขายดีอ่า
ดูใช่ดูอะไรประมาณนี้แล้วคนขายยังน้อยแล้วเป็นสินค้าที่แบบเอ้ยลูกค้าสามารถซื้อไปแล้วสามารถติดเองได้เลยไม่ต้องแบบจ้างช่างมาให้วุ่นวายคือสามารถลอกแล้วแปะเองได้เลย
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็มันหาซื้อตามท้องตลาดไม่ได้เลยอย่างเช่นไปบิ๊กซีไป อะไรอะเซ็นทรัลหรอไปตามห้างอะไรอย่างเงี้ยแมคโครเงี้ยก็หาซื้อไม่ได้เพราะสินค้าพวกนี้ไม่มีเลยขนาดเอาง่ายๆนะคะในแบบ พวกอินเด็กอะไรพวกเนี้ยก็
ก็ไม่ได้มี
ไม่มีใช่คือมีน้อยมากมีแบบแล้วก็ราคาแพงมาก
ไม่มันไม่มีหลากหลายให้เลือกด้วยแหละ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะเห็นไหมคะจุดหนึ่งก็คือว่าเราต้องเลือก Product โดยที่ว่าดู Survey ว่าเทรนด์อะไรกำลังมาแล้วดูว่าเอ๊ะ
ใช่
Product ตัวนี้เนี่ยออฟไลน์ก็ยังไม่ตอบโจทย์ที่ไหนๆก็ยังไม่ตอบโจทย์เราก็เอาสินค้าตัวนี้มาขายบนโลกออนไลน์อ่ะน่าสนใจมากค่ะ
ใช่ใช่ แล้วแบบ เอาจริงๆใน Facebook ยังไม่มีใครขายเลย
ค่ะตอนนั้นบอกว่าหาสินค้าจากจีนนิมิตได้อ่ะ
ค่ะ นิมิตได้เอออยู่ๆก็นิมิตมาได้แต่ไม่ได้ว่านิมิตคือเราก็หามานานประมาณนั่งหา2
<chuckles> ค่ะ
วัน3 วันคือหาทุกวันเช้ายันเย็นเปิดมาเปิดเว็บ1688เถาเป่าอะไรอย่างเงี้ยเป็นเหมือนกับเหมือนจิตเราไปอยู่ตรงเว็บพวกนั้นไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้
อืม อืม
product นี้มาอย่างที่บอกว่าแบบพอมาได้ product นี้ใช่ปะคนรอบข้างอ่ะไม่สนับสนุนนะโปรไหม
เออไม่มีใครสนับสนุน Product นี้เลยไม่มีใครเชื่อ
เออเขารู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมต้องแบบขายอันนี้ด้วยมันดียังไงคือไม่เห็นมันจะ
อืม ค่ะ
work ตรงไหนเลย
เออ
คือบางคนเขาจะแบบทำไมไม่ขายเสื้อผ้าล่ะไม่ขายนั่นขายนี่
เออส่วนใหญ่แอร์จะชอบขายเสื้อผ้าเครื่องประดับนู่นนั่นนี่
ใช่ทำไมไม่ขายเสื้อผ้าไม่ขายตุ้มหูไม่ขายอะไรก็คือบอกเอ้ยเราไม่ใช่คนแต่งตัวเครื่องประดับเราก็ไม่ใส่ก็ด้วย
นี่เป็นแอร์โฮสเตสที่ไม่ใส่เครื่องประดับเหรอ
เออใช่เป็นคนไม่ใส่เครื่องประดับเลยเพราะฉะนั้นอ่ะก็เลยแบบ
ค่ะ
ไม่ได้ทัชตัวเรามากอะไอ้พวกเนี้ยเออคือเราไปมองหาสินค้าอย่างอื่นแทนไง
อ่า ค่ะ
เออประมาณนั้นค่ะก็เลยได้ไปตัวนี้มาสุดท้ายอะโปรไหมมาเลยตัดสินใจอะกำเงินไปมี17,000ใช่ปะ
อืม ค่ะ เออ
กำเงิน15,000 บาทเหลือ2,000ไว้กินข้าว
สองพันกินค่ะ
เออเหลือ2,000ไว้กินข้าวแล้วก็ไม่ได้แบบว่าลงทุนจนหน้ามืดตามัวเนาะ
เหลือตั้ง 2,000ไว้กินข้าวเออ 2,000
เหลือ 2,000 ไว้กินข้าว เลยตัดสินใจสั่งวอลเปเปอร์ 3D ครั้งแรกนะคะสั่งกับ1688
ค่ะ อ่า
แล้วก็ไปติดต่อชิปปิ้งอะไรเรียบร้อยสั่งมาเลย
อืม
15,000ทั้งหมดวันนั้นอะจำได้ประมาณ2,000แผ่น
คือสั่งมาล็อตเดียวเลย 2,000 แผ่น
ล็อตเดียวเลยใช่
โอ้โห
แล้วพีคมากโปรไหม
ของตรงปกไหมเดี๋ยวก่อนของตรงปกทุกอย่าง
พอ ตรงปกทุกอย่างแต่เพียงแค่ว่าเราก็ไม่คิดว่ามันจะใหญ่ไงชิ้นหนึ่งคือเราสั่งมาทั้งหมดจำได้ประมาณ10กว่ากล่องแล้วกล่องมันเริ่มเทิมใช่ไหมไซส์แบบไซส์ใหญ่ไอเราก็ไม่รู้ตอนที่แบบชิปปิ้งโทรมาบอกคุณไม้คะของมาถึงแล้วขับรถเก๋งไปจ้าขับรถเก๋งไปรับของ
อ่าค่ะ
แล้วแบบพอไปถึงปุ๊บคือแบบพอเขาเอาของมากองตรงหน้าคือแบบ
มันใหญ่ขนาดนี้
เงิบ เงิบขั้นรุนแรงคือมัน10กล่องกว่าๆแล้วมันกล่องใหญ่มากสุดท้ายก็เลยโอเคเรียกแท็กซี่อีกคันนึงออกแบกกลับมาที่คอนโดตอนนี้อยู่คอนโดเนี่ยค่ะโปรใหม่
อืม ก็เอาของเราไปเก็บที่คอนโด
พีคสุดคือจะบอกว่าเอาของแบ่งเก็บไว้ในรถแล้วก็แบ่งเก็บไว้ที่คอนโด รถด้านหลังคนนั่งไม่ได้นะคะด้านกระโปรงหลังแล้วก็เบาะหลังอะเก็บวอลเปเปอร์
<laughs>
ใช่
โอ้โห
แต่ตอนนั้นก็แอบเครียดนะเฮ้ยของมาถึงแล้วกูจะขายได้ไหมวะคือแบบไม่มีที่เก็บด้วยแล้วคือของมันกองเต็มห้อง
อืม ตอนนั้นใช้สัญชาตญาณค่อนข้างเยอะเลยนะ
มาก
สัญชาตญาณค่อนข้างเยอะว่าเฮ้ยเรา bet กับ Product นี้เลย
ความเอาตัวรอด
เรา bet กับ
ใช่
Product นี้เอามา2,000แผ่นทันที
ใช่บอกแล้วเป็นคนลงทุนลงทุนเยอะ
ลงทุนเก็บไว้2,000 บาท
ใช่ของหากินข้าวพอปรากฏว่าเอ้ยตอนนั้นน่ะก็เริ่มทำเราเริ่มทำเพจใน
<laughs> อ่ะ
Facebook ก่อนเนาะระหว่างทางที่ของจะมาถึงแล้วก็ทำสร้าง story ของเราไปจากที่เราร่ำเรียนมาอะไรเงี้ยค่ะก็
ค่ะ
มีลูกค้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเฮ้ยเราก็เฮ้ยขายได้ว่ะแล้วแบบลูกค้าไม่ได้ซื้อแค่แผ่นสองแผ่นไงลูกค้าซื้อทีเขาซื้อกันแบบ20
อืม
50 100ที่มันพอจะติดได้ทั้งห้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หลังจากนั้นก็แบบมีลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆ
อืมทีนี้จริงๆมองว่าเราออนไลน์นี่มันพลิกชีวิตเหมือนกันเนาะ
อืม มาก
เนอะจากแบบชีวิตแบบเดิมที่เราเป็นเหมือนแอร์โฮสเตสนะตอนนี้มาทำธุรกิจตัวเองเป็นออนไลน์
ใช่ ใช่ค่ะใช่คือ
อืม
totally change เลยนะเปลี่ยนเปลี่ยนแบบเปลี่ยนทุกอย่างเมื่อก่อนอะมายเป็นคนที่แบบถ้าเราทำงานเป็นแอร์ใช่ปะคะโปรไหม
change เลย ค่ะ
เราจะต้องหลับประมาณตีสี่ตื่นประมาณบ่ายสอง
อืม
คือชีวิตบินเมืองนอกอะมันจะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวนี้กลายเป็นคนตื่น6 โมงเช้า7 โมงเช้าหลับ4 ทุ่ม5 ทุ่มอะไรแบบเนี้ยค่ะกลายเป็นคนแบบเอาแค่เรื่องแบบชีวิตทั่วไปก็เปลี่ยนแล้ว
ค่ะ วินัยก็มากขึ้นไหมอ่ะ
และที่เปลี่ยนสุดๆเลยคือความคิด
ค่ะ
ความคิดเปลี่ยนที่สุดแล้วค่ะโปรไหม
อืม
คือความคิดของเราคือตอนนี้แบบเราต้องเปลี่ยนตัวเองด้วยทั้งเรื่องแบบการเป็นผู้นำ หลายๆเรื่องนะคะเพราะเรามีลูกน้องหลายๆคนเราต้องคุม
ค่ะ
เรื่องการวางแผนเรื่องการเป็นผู้นำเรื่องความคิดแนวคิดทุกอย่างคือเปลี่ยนไปหมดเลย
เราปรับตัวเยอะไหมคะ
มากค่ะโปรไหมมากที่สุด
จากก่อนหน้านี้เราเหมือนกับรับผิดชอบแค่ ผลงานของเราแต่ตอนนี้คือผลงานของทีมทั้งหมดแล้วมีการปรับตัวยังไงบ้าง
ใช่ค่ะคือตอนเนี้ยอย่างที่บอกอะพอเริ่มมาทำจริงๆเราบริษัทเราเริ่มโตขึ้นใช่ไหมคะก็มีพนักงานทั้งหมด10กว่าคน แล้วเราไม่เคยเป็นหัวหน้าคนตอนอยู่บนเครื่องเราก็แค่แบบว่ารับออเดอร์สวัสดีค่ะรับอะไรดีคะแล้วเราเรียกว่าเป็นลูกน้องคนหนึ่งที่ต้องฟังหัวหน้าที่เป็น
เออ ค่ะ
head team ถูกไหมคะแต่ในวันเนี้ยเราคือแบบหัวหน้าทีม
ค่ะ
ที่จะพาทุกคนอะแบบไปสู่ฝั่งฝันอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืมคิดว่าจุดที่เป็นจุดตัดที่ทำให้คนสำเร็จกับไม่สำเร็จหลักๆคือเรื่องอะไร
หลักๆอ่ะมายคิดว่าเป็นเรื่องของ mindset มากกว่า mindset ของคนที่จะทำธุรกิจอ่ะมัน คือเราจะมาคิดเล็กคิดน้อยไม่ได้เลยอย่างเงี้ยค่ะคืออย่างการทำธุรกิจอ่ะมันต้องคิดถึงภาพรวมๆภาพใหญ่
ค่ะคราวนี้เนี่ยเราคุยกันมาสักพักแล้วอยากจะให้คุณไมค์เนี่ยพาชมโกดังให้หน่อยซิว่าเพิ่งย้ายมา10วัน
ๆได้เลยค่ะป้าไหม ใช่ค่ะ10 วันค่ะรกนิดนึง
เรียวๆนะคะเรียวๆโกดังมีเก็บของอะไรไงบ้างนะคะเดี๋ยวพาไปชมโกดังกันดีกว่าเนาะ
ได้เลยค่ะไปกันเลยคอนเซปต์ของร้านของมายค่ะก็คือตอนนี้จริงๆคู่แข่งเราก็เยอะมาก
ค่ะไป ค่ะ อืม
ใครๆก็แบบเอ้ยพอเห็นเราขายดีเขาก็จะมาขายตามเป็นเรื่องปกติของตลาดอะเนาะ
อ่ะ
แต่ว่าร้านของมายเนี่ยจะขายความน่าเชื่อถือละหนึ่ง
อืม
เรามีตัวตนจริงๆนะ
อืม
แล้วก็มีลายให้เลือกเยอะที่สุด
โอ้โห
เออใช้คำว่ามีทั้งลายไม้นะคะแบบนี้เป็นลายไม้น่ารักมากสวยมากสวยมากเหมือนไม้จริงๆเลยคือเหมือนเรา built-in เองโดยที่เราแบบ
อืม อ๋อสวยอ๋อ อืม
ไม่ต้องไปจ้างช่าง built-in อะไรอย่างเงี้ยค่ะสวยมาก
อ๋อลายไม้ดูดี
มีเป็นพวกหมดลายไม้นะคะ แล้วก็ลายหินอะไรแบบนี้
เฮ้ยอันนี้น่ารัก
อันนี้สวยไหม
อันนี้สวย
อันนี้ขายดีมากๆค่ะลายนี้ขายดีมากๆ70คูณ77เซนค่ะ
อืม นี่มันไซส์เท่าไหร่นะคุณไมค์ อืมเวลาเราขายก็ขายต่อแผ่นเป็นไซส์นี้เลยมาตรฐาน
ใช่ไซส์มาตรฐานเลยเป็นไซส์เดียวคือไม่มีไซส์อื่นแล้วนะคะ
โอเค
ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็จะเป็นแบบสีต่างๆนะคะ
โอ้น่ารัก
แล้วก็ลายการ์ตูนคือฝั่งนี้ก็จะน่ารัก ลายการ์ตูนมีลายแบบสำหรับเด็กๆอะไรอย่างนี้ก็มีค่ะ
ห้องคุณลูกห้องเด็กนู่นนั่นนี่
ใช่คือเราแบบเหมาะกับทุกวัยไม่ว่าจะเป็นวัยที่แบบว่าวัยอยู่บ้านนะคะเป็นสว <laughs> ใช่
ไว้อยู่บ้าน <laughs> ไว้อยู่บ้าน
วัยทำงานหรือว่าเป็นแบบห้องเด็กๆอะไรอย่างนี้เราก็มี
เอ๊ะงั้นช่วงนี้ถ้าเกิดคน work from home เยอะๆตัวนี้ก็น่าจะขายดีขึ้นนะเขาอยากจะ renovate บ้านเขาให้แบบดูสวยน่าอยู่
ใช่ค่ะจริงๆช่วงโควิดนี่คือร้านไมค์ขายดีมากๆก็เป็นช่วงที่แบบคน
ค่ะ โอ้
work from home หรือว่ากักตัวอยู่บ้านแล้วแบบเหงาอะไรเงี้ยค่ะก็จะซื้อแบบเล็กๆน้อยๆไปตกแต่งห้องคือจริงๆเราอยู่ห้องแบบ10วันนี่เราเบื่อมากนะบอกไหม
ค่ะ เออเบื่อ
เราต้องการเปลี่ยนบรรยากาศห้อง
อ่า
ก็จะแบบประมาณนี้นะ
กลายเป็นว่าสินค้ากลุ่มนี้ขายดีขึ้นในช่วงโควิดที่ดูแล้วกันพวกเราโอ้โหน่าสนใจมากๆนะคะ
ใช่ใช่ค่ะใช่ แล้ว
ลวดลายเยอะแยะมากมายคนส่วนใหญ่เวลาซื้อไปซื้อกี่ชิ้นจ๊ะ
ส่วนใหญ่นะคะก็เริ่มต้นตั้งแต่10ชิ้นเป็นต้นไปจริงๆ10 ชิ้นก็ได้ประมาณแบบ5ตารางเมตร
อืม ค่ะ
ประมาณ1ผนังเนาะแต่ส่วนใหญ่ก็ถ้าเกิดตกแต่งทั้งห้องอะค่ะก็เริ่มตั้งแต่50แผ่นขึ้นไปแล้วแต่ขนาดของห้อง
อืม อื
ค่ะ
เวลาเราขายเราก็จะบอกว่าต่อชิ้นต่อแผ่นเท่าไหร่เท่าไหร่
ใช่ ใช่ค่ะซื้อเยอะลดได้อีกนะส่งฟรีอะไรอย่างนี้ก็ว่าไป
เยี่ยม
ค่ะ
นี่เป็นกลุ่ม Product หลักเลยนะคะที่ตอนนี้เป็นกลุ่มที่ทำเงินสูงสุดให้กับคุณไมค์นะ
ใช่ ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นทำไงต่อเราขยายธุรกิจต่อเราไปไหนต่อคะ
ไปที่แผ่นจิ๊กซอว์รองคลานค่ะคือตรงหมวกตรงนั้นเดินไปตรงนั้นไหมคะตรงนั้นนะ
ได้ค่ะ นี่
ใช่ค่ะอย่างกองเนี้ยจะเป็นสินค้ามีตำหนิค่ะโปรไหมไม้แจกลูกค้าหมดเลย
นี่คือแจกนะคะใครอยากจะได้ของฟรีก็มา
แจก
F ที่เพ
ในไลฟ์ได้ในเพจได้ค่ะจะแจกหมดเลยเพจ
จชื่ออะไรจ๊ะ
Wallpaper 3D ติดผนังกาวในตัว
Wallpaper 3D ติดผนังกาวในตัวไป
3D ติดผนังกาวในตัวใช่
F ของฟรีได้เพราะว่านางเป็นเลยคะแม่พระค่ะนะคะเอาของมา F ฟรีนะคะไม่ต้องจ่ายเงินได้เลย
แจกค่ะช่วงนี้ ใช่ค่ะ
แล้วถ้าเกิดใน Facebook แล้วมีใน Shopee ใน Lazada ด้วยไหมชื่อร้านอะไร
มีค่ะมีไลฟ์ใน Shopee ค่ะชื่อร้าน Hug Home นะคะ
ฮักโฮมสะกดหน่อย
ใช่ HUG แล้วก็ Home นะคะที่แปลว่าบ้าน HOME ค่ะร้าน Hug Home ร้านนี้เราก็จะไลฟ์ใน
ค่ะ ฮักโฮม
Shopee แล้วก็มีเป็นแบบสินค้าหลากหลายมากราคาถูก
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ร้านฮักโฮมนี่เปลี่ยนชื่อร้านตอนมาเรียนกับโปรใหม่ใช่ไหม
โปรใหม่เป็นคนบอกว่าร้านนี้โอเค ผ่าน
<laughs> แล้ว Lazada ทำหรือเปล่าตอนนี้
เพราะตอนแรกเป็นแค่ชื่อ ตอนแรกเป็นชื่อจริงอะ
ชื่อใช่เป็นชื่อจริง
<laughs> ตอนแรกเป็นชื่อจริงแล้วโปรใหม่บอกว่าต้องเปลี่ยนนะคะเพราะว่าชื่อเนี่ยมีอิทธิพลต่อลูกค้ามาก
ต้องเปลี่ยน มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของลูกค้าว่าเราเชี่ยวชาญขนาดไหน
ๆใช่
professional ขนาดไหน
นี่ค่ะมาแล้วก็เป็นอีกสินค้าตัวที่สองนะคะเรียกว่านางรอง
มา อะไรนะ
นางรองเมื่อกี้นางเอก
นางรองเดี๋ยวก่อนพูดอ๋อเป็นนางรองของคุณ
ใช่เมื่อกี้เป็นนางเอก
ดิฉันก็นึกว่า อันนั้นนางเอกอันนี้นางรองอ่ะยังไง
ใช่ก็จะเป็นอันนี้ค่ะเป็นแผ่นจิ๊กซอว์รองคลานนะคะคือจริงๆไม่ใช่รองคลานอย่างเดียวหรอก
สำหรับรองคลานเด็ก
ไม่จริงๆได้ทุกแบบทั้งคุณผู้ใหญ่ก็ได
ผู้ใหญ่ก็อ้ยากจะคลานเหมือนกันหรือไง
เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะมันจะมีเป็นลายไม้ที่สวยมากเดี๋ยวมาให้ดูแป๊บนึงด้วยนะคะ
นี่เดี๋ยวก่อนนะอันนี้คือรองคลานเอาไว้ที่พื้น
ลองคลานใช่แล้วก็หรือว่าเป็นผู้ใหญ่ก็ได้ที่เป็นผู้สูงอายุอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็มันดีกว่าปูพรมนะคะโปรไหมสัมผัสอ่ะมันเหมือนแบบปูพรมที่ห้องแต่ว่ามันดีกว่าปูพรมเพราะมันไม่กักฝุ่น
ดีจังเลย ค่ะ
ทำความสะอาดง่ายน้ำหกหรือทำอะไรอาหารหกแล้วก็เช็ดได้เลย อยู่ได้นานด้วยอันนี้ค่ะคือขายดีมากๆเหมือนกัน
พี่อยากรู้ว่าทำไมเขาถึงต้องใช้ Product ตัวนี้อันนี้อยากรู้เป็นการส่วนตัว
จริงๆแล้วอ่ะไอ้ แรกๆเลยนะคะก็คือรองคานเด็กน้อย
เด็กน้อยอ่ะ
คือเด็กแบบที่เพิ่งแบบว่าจะเริ่มซนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็คือรองคลานเด็กไม่ให้แบบเวลาเด็กล้มไม่ให้เจ็บหัวเข่าหรือมีแผลอะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็สามารถแบบรองเลี้ยงสัตว์เลี้ยงก็ได้เล่นโยคะก็ได้ฟิตเนสก็ได้ใช่ฟิตโยคะขายดีมากนะคะ
เล่นโยคะ ค่ะ
แล้วก็เป็นฟิตเนสก็ขายดีเหมือนกันเป็นยิม ก็ได้เหมือนกันแล้วก็เป็นผู้สูงอายุก็ได้เหมือนกัน
ผู้สูงอายุไว้ไงคะไว้นั่งให้
เวลาล้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบเป็นคนแก่หน่อยเงี้ยนะคะจะล้มง่ายใช่
ล้ม อ๋อโอเค
หรือแบบวัยปกติอย่างเราก็ใช้ได้ค่ะความหมายแบบสัมผัสมันดีไงเออใช่
จะต้องเอาไปลองใช้
ใช่ค่ะ
นะคะที่ลองคลานโอเค
มีลายไม้แบบมีลายเด็กๆอะไรก็มีนะคะ
น่ารัก ไอ้พวกนี้คือมันเขาเรียกมันไม่ได้ fix ใช่ไหมคุณไมค์ก็คือว่าสมมติเราจะย้ายแล้วก็ย้ายได้อย่างนี้เหรอ
ค่ะ ย้ายได้ตัดได้
อ๋อ
มีลายการ์ตูนด้วย
โอเค นี่ใครชอบต่อจิ๊กซอว์ก็ไปต่อได้นะคะ เพราะว่ามันเข้าแง่งพอดี
ใช่ค่ะ
โตมากๆเลย
<laughs>
เริ่มจากวันแรกที่ทำธุรกิจออนไลน์เดือนแรกนี่ยอดขายเท่าไหร่เดือนแรกเดือนที่หนึ่ง
อันนี้ เดือนแรกเลยนะเดือนแรกอะได้300,000เฮ้ยเราดีใจมากนะเดือนแรกได้ 300,000
เดือนแรกได้ 300,000เลยนะฮะโอ้โห
ใช่ เดือนแรกเราได้300,000แล้วก็แบบเฮ้ยดีใจมากพอเดือนที่2เราได้600,000
อืม
เดือนที่3เราก็ขึ้นเป็นล้านและ
โอ้โ
เดือนที่3 ขึ้นล้าน
3 เดือนได้
ห
ใช่ปีอย่างเดือนนี้อะค่ะเดือนนี้เดือนที่แล้วกับเดือนนี้ก็คือ2
ล้านอ่า ค่ะ
ล้านกว่าเลย
เออ
ใช่ค่ะก็คือโตขึ้นในทุกๆเดือนเพราะว่าเหมือนกับอย่างที่บอกค่ะโปรไหมคือเราอะขายของอะไม่ใช่ว่าอุ้ยขายได้แค่นี้แล้วเราจะแบบ
อืม ค่ะ
happy มันต้องอย่าหยุดพัฒนาคู่แข่งนับวันนับวันยิ่งเยอะขึ้นสิ่งที่เราทำได้คือเราอะต้องคอยแบบสำรวจตลาดคอยสำรวจลูกค้าคอยสำรวจทุกๆอย่าง
ค่ะ
แล้วเราก็แบบ upsell ขึ้นไปอย่างที่บอกค่ะต้องมีขายหลายๆช่องทางใช่ไหมคะโปรไหมแล้วก็ในทาง Shopee ด้วย Facebook ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ลาซาด้าด้วย
Lazada ด้วยใช่
นะคะ
ขายหลายๆช่องทาง
เพื่อเป็นการ
เพื่อเป็นกระจายลูกค้าใช่ค่ะกระจายความเสี่ยงด้วยใช่ไหมคะ
การกระจายถูกต้องเยี่ยมมาก เออเก่งมากนะคะ
<laughs> จำคำพูดโปรใหม่ได้ตลอด
น่ารัก
เล่าให้ฟัง Shopee หน่อยสิครับ Shopee เริ่มยังไงแล้วเป็นยังไงบ้าง
คือจริงๆอะค่ะมายอะก็เปิด Shopee มานาน
ค่ะ
แล้วก็แบบ เปิดทิ้งไว้แล้วเราก็แบบไม่ได้สนใจมันเงี้ยค่ะมีลูกค้าทักมาซื้อไม่รู้ด้วยนะ วันที่มาเรียนกับโปรใหม่มันจะบอกว่า Account Shopee มายติดลบอยู่ประมาณ4คะแนน
มีออเดอร์แล้วไม่จัดการส่งค่ะนะคะคุณลูกศิษย์คนนี้นะคะเออ
ใช่ค่ะไม่ใช่ไม่มีของให้ลูกค้านะคะไม่รู้ว่ามีลูกค้าสั่งไม่รู้ว่ามีลูกค้าสั่ง
<laughs>
Shopee
ค่ะ
แล้วก็หน้าร้านเราก็ล้างแบบชื่อ Shopee มายเป็นชื่อจริง
ชื่อส่วนตัวชื่อร้านค้าเป็นชื่อส่วนตัวเขาเลยนะคะ
คือเหมือนกับว่าเหมือนถ้าเกิดเปรียบเสมือนไปร้านทำผมคือผมคือยาวมีหงอกเต็มไปหมดอะไรเงี้ยแล้วเข้าร้านทำผมแล้วแบบโหออกมาสวยๆ
<laughs>
คือจากวันนั้นที่เรียนไปกับโปรใหม่นะคะก็คือในคลาสวันนั้นที่เราเรียนกันนะเนาะโปรใหม่ก็ให้มายปรับเปลี่ยนหน้าร้านใหม่
ค่ะ ค่ะ
ปรับเปลี่ยนชื่อ Shopee
ค่ะ
ปรับเปลี่ยนทุกอย่างคือตอนนี้คือออร์แกนิกล้วนๆเลยค่ะ
อืม
เนี่ยยังไม่ได้เริ่มยิง ad เลยนะ
คุณมายังไม่ได้ยิง ad ใน Shopee เลยนะยอดขายนี่มาจากออร์แกนิกล้วนๆ
ใช่ ใช่ ออร์แกนิกล้วนๆก็คือได้เป็นร้านค้าแนะนำ
อ่า เก่งมากเป็นราคาแนะนำแล้วนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอเคอ่าไหนนางรำนางรำ
นางรำก็จะเป็นพวกนี่ค่ะของเล่นเด็ก
เอ
อันนี้ก็คือจะขายใน Shopee อย่างเดียวเลยอันนี้นะคะเป็นช่องทาง
๊
Shopee อย่างเดียวเลยตรงนี้
ค่ะโอ้โห
ใช่ค่ะก็จะมีเป็นแบบตุ๊กตาเสียงเพลงแล้วก็มีเป็นพวกแบบ จิ๊กซอว์พัฒนาเสริมพัฒนาการเด็ก
แล้วทำไมเราถึงเริ่มเอาสินค้ากลุ่มนี้มาเพราะว่าแอบแตกต่างจากไอ้ที่ลองคานไอ้ที่ วอลเปเปอร์ทำไมเราถึงเลือกกลุ่มนี้
จริงๆมันไปด้วยกันได้นะคะโปรไหมอย่างแบบวอลเปเปอร์อ่ะก็จะมีเด็กๆพ่อแม่แต่งห้องให้เด็กๆกันกระแทกใช่ไหมคะอย่างพื้นจิ๊กซอว์ลองคลานก็เด็กๆเหมือนกันคือสืบเนื่องเกี่ยวกับเด็กๆเหมือนกันเลยเพราะฉะนั้นอ่ะเราอันเนี้ยมาขายเสริม
โอ้ ค่ะ ค่ะ อื ม ค่ะ
อย่าง มายจะให้เซลล์ของมายใช่ไหมคะขายพื้นจิ๊กซอว์ลองคลานโอเคซื้อครบเท่านี้นะแลกซื้อของเล่นได้ในราคาเท่านี้ซึ่งเทคนิคนี้มายได้มาจากโปรไหมเลยได้จากโปรไหมล้วนๆคือแบบเราก็คิดไม่ได้นะตอนแรกว่าเอ้ยเราจะทำยังไงให้ upsell ได้
Upsell ค่ะ
ให้ลูกค้าสามารถไม่ได้ไปเพียงแค่ว่าซื้อสินค้าเรา1ชิ้นแล้วจากไปแต่ซื้อ1 ชิ้นแล้วกลับไปซื้ออะไรอีกอย่างหนึ่งคว้าเข้ามา
ให้เขาซื้อมากขึ้น เยี่ยมมาก
ใช่ค่ะก็คือแบบสามารถแลกซื้อของเล่นแบบชุดนี้ได้เลย
มองจากลูกค้าเป็นหลัก แล้วดูซิว่าเราจะสามารถบริการเขาในกลุ่มลูกค้าเดิมอะอะไรได้บ้างสินค้าที่เขาจะใช้ต่อเนื่อง
ใช่ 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 อันดับแรกคือเราต้องรู้ก่อนว่าลูกค้าเราคือใคร
ค่ะ
แล้วเขาซื้อของเราไปเพื่ออะไร
ค่ะ
แล้วเขาจะต่อยอดอะไรได้อีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะลูกค้าอยากได้อะไรเพิ่มอยากได้อะไรเสริมแล้วก็จัดให้เขา
ลูกค้าทุกคนก็คือเป็นแหล่งของรายได้นะบอกเลยต้องเข้าใจลูก่ค้า
ประมาณนี้ ใชๆเข้าใจเขาคือหลักหัวใจหลักคือเข้าใจลูกค้าก่อน
ค่ะ เข้าใจลูกค้าก่อน
ค่ะ ใช
เยี่ยม่เลยนะคะ
น่ารักมากอันนี้ก็ขายดีมากนะคะใน
น่ารัก
Shopee
อันนี้สงสัยแอบเตรียมตัวเป็นคุณแม่ด้วยนะคะ มีของเล่นเด็กนะคะ
ยัง <laughs> ยังเลยค่ะมีนี่อันนี้ก็น่ารักมีหมูบินอันนี้ก็น่ารักมากหมูบิน
โอเค หมูบินมันเป็นเดี๋ยวกันนะมันเป็นของเล่นเหรอเดี๋ยวกัน
โทษนะ โอ้ ไม่ได้นะคะ แป๊บหนึ่ง
ได้ปะ
อันนี้ มีมอกไหมคะป้าไหม
อันนี้หมูบิน อ๋อต้องใส่ถ่านอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ใช่ค่ะใส่ถ่านคือเป็นบังคับ
อ๋อ
แล้วก็พ่นฟองปุ๊บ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 ออกมาน่ารักมาก
น่ารักน่ารัก
ใช่ค่ะ
เห็นไหมคะ
ก็เป็นเสริมพัฒนาการเด็กทั้งหลายแหล่อะไรอย่างเงี้ยค่ะให้ลูกค้า
ผู้ใหญ่คนไหนอยากจะเสริมพัฒนาการก็ซื้อไปได้นะ พัฒนาการผู้ใหญ่ได้
ใช่ค่ะเพราะว่า
<laughs> ล้อเล่น
คือจริงๆอ่ะก่อนจะตัดสินใจเอาของเล่นเข้ามาตอนเรียนกับโปรไหมใช่ไหมคะโปรไหมเขาจะแนะนำว่าอย่างเทรนด์ปีนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อะไรเป็นสินค้าที่ขายดีที่สุด
ค่ะ
มันจะมีใน list อยู่แล้วใช่ไหมคะว่าเป็นอะไรเป็นสินค้าที่ขายดีที่สุดมันก็เป็นทำให้เราตัดสินใจง่ายขึ้นว่าโอเคเราเลือกของเล่นมาขายเพิ่มเพราะว่ายังไงแล้วอ่ะคุณพ่อคุณแม่ก็ยังเป็น
ค่ะ
กลุ่มลูกค้าที่สามารถ
ตัดสินใจซื้อและมีกำลังซื้อด้วย
ตัดสินใจซื้อง่ายที่สุด ใช่ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นเรื่องของลูกเนี่ยนะยอมจ่ายหมด
ยอมจริงๆค่ะ อย่างเรื่องพื้นจิ๊กซอว์ลองคลานเด็กอะค่ะ
<laughs> ใช่ไหมคะ อืม
ส่วนใหญ่กลุ่มลูกค้ามาจะเป็นพ่อแม่
ค่ะ
ตัดสินใจไม่ยากเลย คือเพื่อความปลอดภัยของลูกแล้วเพราะฉะนั้นอะมัน
คือถามไม่เยอะปุ๊บปุ๊บปุ๊บซื้อเลย
ไม่เยอะส่วนใหญ่ปิดการขายง่ายที่สุดคือพื้นจิ๊กซอว์ลองคลาน
น่ะ
ใช่ค่ะ
เพราะเป็นสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยยอมจ่ายให้กับลูกเพื่อความปลอดภัยของคุณลูก
จริงๆค่ะใช่ คือแบบเฮ้ยลูกเรากำลังโตแล้วนะกำลังลองกำลังคลานกำลังจะหัดเดินอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ยอมปล่อยให้ลูกเราล้มเราเจ็บหรอกใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ประมาณนี้
เยี่ยมเลยนะคะ อยากให้คุณไมค์เนี่ยพูดเป็นกำลังใจให้กับคนที่บอกว่าตอนนี้กำลังเคว้งอยู่นะคะบอกว่าเฮ้ยอยากจะมีรายได้เพิ่มจากช่องทางออนไลน์แต่ยังไม่ได้กล้าลงมือทำสักทีอยากให้คุณไมค์พูดเป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆหน่อยค่ะ
ค่ะก็อยากจะบอกให้แบบเพื่อนๆที่อยากจะเริ่มทำธุรกิจออนไลน์นะคะอยากจะบอกว่า อย่าใจร้อนถ้าเราเริ่มลงมือทำอ่ะเอางี้ดีกว่าถ้าเกิดคิดจะทำอะไรแล้วให้ทำเลยถ้าคุณแค่คิดมันก็จะยังไม่เกิดผลนะคะก็ถ้าคิดจะทำแล้วให้ทำเลยให้ลองก่อนถ้าแบบผิดพลาดก็ไม่เป็นไร
อืม ก็ค่อยๆแก้ไป
ใช่ค่อยๆแก้ไปนะคะที่สำคัญคืออย่าใจร้อน
อย่าใจร้อน
ทุกๆอย่างมันต้องมี step ของมัน1 2 3 4อยู่แล้วใช่ไหมคะถ้าเกิดแบบถ้ามันทำง่ายขนาดนั้นทุกคนก็ต้องแบบหันมาทำกันหมดใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรได้มาง่ายๆค่ะถ้ายิ่งได้มายากอ่ะมันก็ยิ่งภูมิใจ ใช่ค่ะได้มาก็ยังภูมิใจ
เป็นไงบ้างคะสำหรับนะคะแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะนะแขกรับเชิญที่เป็นนักเรียนที่ Pro Mai เนี่ยภาคภูมิใจมากๆนะคะคุณไมค์ที่ตอนนี้เป็นเจ้าของธุรกิจออนไลน์บอกเลยว่าทำมาเพิ่งจะครบ1ปีเอง
ค่ะขอบคุณค่ะ ใช่ค่ะเพิ่งจะครบ 1 ปีหมาดๆแล้วจริงๆอะอยากจะขอบคุณโปรใหม่มากๆเลยนะคะที่
นะคะเป็น ค่ะ
คำสั่งสอนของโปรใหม่นะคะแล้วก็คำแนะนำของโปรใหม่อะคือช่วยเหลือมายได้เยอะมากๆทั้งเรื่องในไม่ใช่ในเรื่องของแบบ Shopee อย่างเดียวนะคะไม่ใช่ในเรื่องของแบบ เขาเรียกว่าอะไรทฤษฎีในการทำ Shopee แต่มันเป็นในเรื่องของการทำธุรกิจ
ค่ะ
mindset ในการทำธุรกิจแล้วก็ความคิดต่างๆที่แบบโปรใหม่อะยัดยัดยัดเข้ามาให้อะ
<laughs> ยัดยัดยัด
บางทีตอนนั้นอะตอนเรียนแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยแบบ ทำไมมันเยอะจังวะอะไรเงี้ยแต่พอมาถึงเวลาจริงๆแล้วอะคำพูดของโปรใหม่ทุกคำอะได้ใช้หมดเลยแล้วก็เอามาใช้อะคือแบบ คือมัน work มากๆอะค่ะใช่คือมัน work มากๆแล้วมันใช้ได้ดีมากๆคือนึกถึงโปรใหม่ตลอดเลยว่าเฮ้ยโปรใหม่อะพูดถึงเรื่องอะไรเราควรทำแบบนี้นะเราควรทำแบบนี้นะอะไรเงี้ยเราก็ทำตามโปรใหม่ตลอดแล้วก็ประสบความสำเร็จจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
ขอบคุณมา
<laughs> โอเคขอบคุณนะคะ
ก เป็นกำลังใจให้คุณไมค์นะคะรวยรวยรวยมากขึ้นเรื่อยๆวันนี้ฟังแล้วรู้สึกว่าปลาบปลื้มมากที่บอกว่า
ค่ะ
น้ำตาไหลแล้วนะคะ
ใช
นะตอ่นแรกที่เราเรียนด้วยกันเนี่ยสอนทั้งคุณไมค์เนี่ยนะคุณไมค์เพิ่งเริ่มต้นในทำใน Shopee ก็รู้สึกว่า
ใช่ใช่
ไม่สอนอะไรเยอะแยะเยอะแยะ mindset คนทำธุรกิจ
เยอะมาก
จากนั้นวันนี้ได้เอามาใช้จริงๆนะคะขอบคุณมาก
ใช่ค่ะแล้ววันนี้ดีใจมากๆที่โปรใหม่มาเหยียบโกดังมา
เฮ้
นะคะเพราะเขาบอกว่าโปรใหม่เหยียบที่ไหนที่นั่นรวยหมดเลย
ย ขอให้รวยรวยรวย <laughs> โอเคค่ะบ๊ายบายนะคะ
<laughs> โปรใหม่กระทืบกระทืบที <laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ไว้เจอกัน EP หน้าค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย โอเค
โอ้โหน่ารักมากเล
รอค่ะ
ย